เดี๋ยวนี้
ขออนุญาตใช้เตาเลยนะครับ
ไม่ ไม่คุยกันก่อนเหรอ
คุยอืมอยากคุยผม
เอาไม่อยากคุย
ครับอยากคุยทำอาหารให้พ่อเลย
เอาไม่คุยเลยเหรอเอาไม่คุยเลยเหรอ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ไม่ละเหยเลยแสดงว่าอร่อยนะฮะนั่นนะ
โอ้น่าน่าหน้าตาดี ไม่ใช่ไก่นะมึงนี่แหละไม่ใช่ไก่นะมึงนี่แหละ
โอ้ย น่ารักอะ
พลาดผ่านเลยแต่ว่าไก่สักยันต์
ผ่านแบบรสชาติ
ผ่านผ่านไป
ผ่านไปเลยผ่านไปเลย
ไม่ต้องมาอีกแล้ว
มาแล้วไก่มาแล้วไก่บ้านมาแล้วไก่บ้าน ไก่บ้านมาแล้ว
มึงใครเนี่ย
เอาวันนี้ขอมาทำกับข้าวบ้านพ่อนะ
อันนี้ใครนะ
ละเมอครับกล้องละเมอ
ละเมอกล้อง อันนี้
อันไม่
ทำไมไม่เดินมาดีๆวะมึงมึงวิ่งมาทำไมอะ
ก็เปิดมาไม่ไม่ไม่ดึงดูดเลยฮะ
มานั่งก่อนมานั่งก่อน
ผมอยากจะมาทำกะเพราไก่บ้านให้พ่อนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค โอเค เอาเอาวางก่อนมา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 
ครับ ครับ เดี๋ยวผม มึงอันนี้ใครใครใครเข้าแล้วเข้า
โอ้ย ไอ้เอ้ย
โอ้แย่งเข้าได้ไหม
เออไปยังไงไอ้ช่องละเมอใช่ไหมเนี่ย
ช่องละเมอครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นคนภาคกลางแต่ว่าผมอยากพูดภาษาอีสานนะพ่อ
อ่ะ อย่าอย่าไปพูดเลย
ลอง เพราะว่าผมหัดมา
มา เอาลองพูดสิ
มื้อนี้เฮาสิจะมาทำ
พอละพอละพอละ
กะเพรา กะเพราไก่เด้อ
อืมพอละพอละปกติช่องเราทำกับข้าวด้วยเปล่า
ไม่ค่อยได้ทำครับ
เออเหรอ
ก็คือจะมาลองครั้งแรกแกงไก่บ้าน
อ่า อ่าอ่า
พ่อเคยกินไหมฮะ
ก็กินบ่อย
ผมไม่เคย
อ่า ก็อย่าแดก อ่า ก็อย่าแดกทั้งนั้นเออ
กินก่อนกินก่อน
อืม
ลองสักนิดหนึ่งครับนะครับไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
อ่า ก็ลองต้องต้องลองชิมดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตใช้เตาเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่คุยกันก่อนเหรอ
คุยอืมอยากคุย ผม
เอาไม่อยากคุย
ครับอยากคุยทำอาหารให้พ่อเลย
เอาไม่คุยเลยเหรอเอาไม่คุยเลยเหรอ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
สั้นๆเลย
แล้ว
เข้าใจง่ายๆบ้านกูไอ้นี่บ้านกู
เข้าใจอันนี้พ่อมาทำอะไรครับ อ๋อ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่จะมาทำอาหารให้กับพ่อหม่ำซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับ
อืม อืม
ใบนี้
โลกนะครับระดับจักรวาล
โอ้โห
ซึ่งจริงผมเองอ่ะก็ทัวร์ไปแกล้งคนเลยหลาย
ทัวร์ทัวร์ลง
ไม่ไม่ว่าทัวร์แบบไปแกล้งคนนะฮะทุกๆแต่จังหวัดคือผมเป็นทำเกี่ยวกับช่องแกล้งครับพ่อ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ผมไปแกล้งคนเชียงรายอะไรผมก็ไป
มึงอย่าไปหาแกล้งเขาคือคือยังไงเขาน่ารักอย่าไปอย่าไปทำอย่างนั้น
เขาน่ารักนะ แล้วเจ้าเจ้านะผมบอกเขาสวยเขาบอกใจเขาเจ้า
ก็เจ้า
เขาเจ้า
อะไรของมึงอะไรของมึง มึงนี่หาเรื่องมาอ นี่เราเอาเอาเนื้อๆเลยใช่ไหม
ใช่ นี่ผมต้องให้ทีมงานตัดเหลือประมาณห้าสิบวีครับพอเตือ
พวกกันอย่าถ่ายเลยไปมึงทำไอที่บ้านดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย เออ
โอ้ต้องขอบคุณพ่อหม่ำมากครับที่ให้เกียรตินะให้เกียรติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่างก็มาว่างก็มา
จ้ะเดี๋ยวพ่อว่างไหม
ว่างไม่ว่างคุณมานั่งข้างล่างนี่เหรอไปไปทำมาเดี๋ยวกูนั่งรอตรงนี้นะ
ได้เดี๋ยวผมพ่อเลย
อ่า
อันนี้เบียร์มีฟอง
มีมึงกินเปล่าเอาเอาเปล่า
ไม่เอาครับ
มาเอาไปทำให้กูรอตรงนี้นะ
อ่าเขามีกัญชาไหมที่บ้าน
มีไปดูดข้างหลังด้วยมีดูดด้วยเอาเปล่า
เสรีแล้วครับด้านหลังอ๋อ
เออใช่ไปทำเลย
ได้ครับพ่อแล้วไอ้นี่พ่อไว้ตรงไหน
เอออยู่ข้างหลัง
ใช่ข้างหลังหมดเลย
อยู่ข้างหลังใช่ มีเครื่องปั๊มด้วย
ครับ
ขายด้วยดูดด้วย
โอ้โหถ้าพ่อเขามีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นบ้านที่พ่อนอนเลยไหมฮะนอนหรือว่าเป็นแค่พักเฉยๆ
เด็กๆอยู่ ทำอะไรก็คุณครับ
ครับ ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะทำให้พ่อมัมทาน ซึ่งผมเองไม่รู้ว่าจะอร่อยว่า แต่ว่าบอกเลยว่าทำสุดฝีมือกะเพราไก่บ้าน ความอร่อยมันคือพริกแห้ง แต่พ่อหม่ำครับเป็นคนที่ทำอาหารเก่งแล้วไงเพราะถ้าเรากินอาหารกับใครเนี่ยก็ต้องดูว่ารสชาติมันจะได้ไม่ได้ เพราะอย่างคนต่างจังหวัดเขาชอบกินแบบ
ง่าย
บ้านๆบ้านๆมีอะไรบ้างกบใช่ปะปลาไหลหนูปลานี้ปะ
ๆ ใช่ครับ
จริงๆจะทำส้มตำให้พ่อทานด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เตรียมวัตถุดิบอะไรมาเลย อยากรู้ได้ว่าคนคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เขาทำอาหารแตกต่างกันนะ ความอร่อยนะยุคมันเปลี่ยนไปนะพอยุคมันเปลี่ยนไปรสชาติอาหารคนลิ้นมันก็เปลี่ยนไป
เราทำ ใช่ครับ
Oh, you touch my tra-la-la.
คล่องเลยเนี่ย ก็จะมีวัตถุดิบประมาณนี้ครับทุกคนครับแต่ให้พ่อรู้ไม่ได้อะเฮ้ยตื่นเต้นเลย จับเลย ไปให้พ่อทาน พ่อรอกินอยู่แป๊บนึงนะครับ มาครับแล้วนี้ต่อไปเราจะทำการตำน้ำพริกนะครับ แล้วก็เฮาสิจะ เป็นตัวอีสานป่ะเด็ก
อีสานครับไอ้
อีสานนะครับพอแล้วพอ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 โหแสดงว่าอร่อยถึงตรงนี้แสดงว่าอร่อย
ครับ อร่อย
อืม อร่อยแน่นอน
อร่อยนอนแน่อันนี้ก็อร่อยแล้ว
จริงเหรอ
อันนี้อร่อยแล้วเราไม่ต้องอะไร
ปกติเราเป็นคนทำทำอาหารแล้วไม่ค่อยได้พูด เป็นคนพูดไม่ค่อยเยอะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่แกล้งคนเก่งเฮ้ยต้องไปแกล้งแกล้งแบบเนียนๆอะไรเงี้ย
อย่างเช่น
แกล้งทาผิว
อ่ะ
เนียนเลย เพราะว่าครีมกันแดด
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ
Hello, darkness, my old friend.
ไม่หาครั้งที่หนึ่ง
ต้องอายละเหยเลยแสดงว่าอร่อยนะฮะนั่นนะเหลือพ่อแล้วเหลือแค่ข้อ
อีกนานนะพี่
รอรอแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เพราะแดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัว
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อย อร่อยหรือเปล่าแกงไก่แกงไก่แกงไก่กะเพราไก่กะเพราไก่กะเพราไก่เต้นให้อร่อยขึ้น
พ่อหม่ำลองว้าวอะ
สีกาลองเย่
พ่อหม่ำบอกว้าว
สีกาลองเย่
มันเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
และนี่ก็คือเมนูกะเพราไก่บ้านนะครับ ซึ่งอาจจะมีหน้าตาดูน่ารับประทานแบบบ้านๆนะครับ เพราะผมก็จบจากเชฟอัสมอร์สมาห้ามาปกติที่มิชลินห้าดาว ของเราก็ยี่สิบดาว
ร้อยยี่สิบดาวอร่อยเกิน
เรียนซ้ำเรียนซ้ำเพราะว่าจบไม่จบ พ่อครับเสร็จแล้วครับ
อ่า
อันนี้ฮะ ดูจากหน้าตาของพ่อ
โอ้น่าน่าหน้าตาดี
โอ้หน้าตาดี
ไม่ใช่ไก่นะมึงนี่แหละ ไม่ใช่ไก่นะมึงนี่แหละ
โอ้ย น่ารักอะรสชาติเป็นไงครับพ่อ
ยังไม่ได้เด็กแต่เรื่องแล้วนะ
ครับ อร่อยแน่นอน ความอร่อยมันคือพริกแห้ง
เรื่องแล้วนะ
ครับ
ครับผม
เอาแบบจริงใจเลยพ่อ อร่อย
พลาดผ่าเลยพลาดผ่าเลย
อุ้ยอย่าจะดีใจนะ
เฮ้ย อะไร
คือแบบดี
อร่อย แต่ว่าไก่สักยันต์
ทำไมครับ มันเหนียว เอาไปกินไก่บ้านนะพ่อ
อืมโออืมชอบผ่าน
ผ่านผ่านแบบรสชาติ
ผ่านผ่านไป
ผ่านไปเลยอะ
ผ่านไปเลย
ผ่านไม่ต้องมาอีกแล้ว
texture ของมันคือไก่บ้านมันต้องกินแต่เหนียวเหนียวๆถ้ามันกินไม่เหนียวมันคือมันมันไม่ถึง
ฟันกูแตกแล้ว
ผ่านนะพ่อนะเฮ้ยเอาข้าวมาให้พ่อแล้ว
ผ่านผ่าน ได้ใจเหมือนกันนะ
ครับเฮ้ยพ่อกินเผ็ดไงเฮ้ยข้าวครับ
อืม มึงมาทำไมสองคนมึงเนี่ย
พ่อพ่อครับฝากช่องหน่อยครับพ่อ
ช่องหมายเลขยี่สามนะครับ Workpoint ก็เป็นช่องช่องไหนวะ
เอาช่องช่องช่อง
ละเมอ
YouTube ช่องละเมอครับพ่อเดี๋ยวพ่อช่องฝากช่องละเมอ
ละเมอ ฝากช่องละเมอด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตามสามล้านสี่ล้านแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็กล้องก็กับอันก็คนน่ารักครับวันนี้จะกินข้าวตอนเย็นนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ก็ เอากระเพราไปนิด
เอากะเพรากะเพรามันน้อยไก่ไม่ใช่ไก่ผมไก่พ่อผมก็ยกมา
แล้วมึงก็ไก่
นี่เห็นเดินแถวนี้เมื่อกี้
เหรอ
ใช่
ไม่
กูว่าแล้ว
ทีมงานบอกเอาไปเลยเลยเนี่ยผมก็ผมว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเพออะไรเนี่ยอ๋อ
อืม
เข้มกันแล้วพี่นะฮะ
เออดีค่ะ
ครับ
ยังไงนะคะฝากติดตามช่องเอสราคำด้วยนะคะ รายการหม่ำกับหม่ำนะคะ วันนี้น้องสองคนมาเยี่ยมเยียนบ้านเรานะคะ แล้วก็ทานเมนูอาหารสุดพิเศษนะคะ ที่คุณพ่อทำแค่เมนูเดียวที่เหลือคนอื่นทำหมดเลยนะคะ
อ๋อแต่ว่าบอกบอกว่าตัวเองทำ
ใช่ใช่ใช่ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
มันได้เขา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
กล้องเยอะมากเลย
ช่องเยอะ
กองตัวเดียว
มีหลายตัวครับมี
เอากล้องตัวเดียวเหรออ๋อ
อ่ะมีซูมด้วยพ่อครับตรงนั้นครับ เดี๋ยวพ่อ
ไม่มีไม่มีมีตัวมีตัวเดียวนี่แหละ
มันมีเลย โอ้
บ้า